นี่เพิ่นบอกว่าเหลือสามบังนะเดี๋ยวผมจะล่อล่อผ้าเบิงทั้งสามบังเลย เพราะบั้งไฟที่เขา จุดฐานเพิ่นต้องมาตรวจนี่อันนี้กรรมการตรวจบั้งไฟ เตรียมจุดนะฐานที่สี่ มีการจุดบั้งไฟเอด้วย
ฐานสี่นะครับ ดี เอส พี จ่าน้อย บวกธกส
ดูไฟกระพริบอย่างเดียวครับ เอ๊ะเขาจุดจากนี่ขึ้นไปอะครับเขาไม่ได้จุดจากไฟฟ้านะ เห็นนะครับ อะไร อันนี้เนี่ย น่าจะจุดจาก ดูกองเชียร์ดีกว่าครับดูกองเชียร์ดีกว่า ดูกองเชียร์ดีกว่า น่าจะติดหนึ่งในสามหรือเปล่าครับขึ้นแบบนี้
มันไหลใส่ความสวยลูกพี่
ฮะ
โอ้ยไม่มีปัญหานี่ สามร้อยขึ้นสามร้อยขึ้น
น่าจะติดหนึ่งในสามด้วยซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูจะ รอดูคะแนน
หางขวาหางว่างที่เรียบร้อย
อันนี้กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ครับ
หมุนตัวช้าๆ
บังบังไฟประดับบั้งไฟประดับยังอยู่เลย
ศีรษะเรียบร้อย จ่าน้อย เบาดีเบาดี ลุยไปครับผมสา
บังบังไฟขึ้นแล้วประดับหัวตาติดบ่ครับ
ฐานแบบนี้ก็ต้องว่าแบบนี้ละ เบาเบา
เพอเผยจะติดหนึ่งในสามด้วยซ้ำเนี่ยบังเนี่ย เห็นนะครับบั้งไฟเข้ามา
บ่มีเพดานบอกครับหลวม
เนี่ยผมนึกว่าเขาต้องเอาหัวเข้าบางบางบางเจ้าเอาหางเข้าครับ มาแล้วใกล้หมดแล้วนะครับเหลืออีกสองบังเท่านั้น
เบาดีเบาดี เบาดีเบาดี
อีกสองบัง
รับประกันว่าไปไกลพี่ไกลน้องนะครับ ผมมีเพดานบอกเลย เบาตลอดคงเส้นคงวา ทีมงานจ้าน้อย เรียกเหลือเพื่อนเดียวครับยังไม่เพดานบอกพี่บอกน้องนะครับบอกมีบอกพี่บอกน้องเหลือไม่เห็น เป็นบางเทือ วางซื้อใดลงซื้อหันนั่นละ ถ้าจอมคะแนนไว้สันล่าง ตอนนี้มีบอก ตอนนี้เหลือพื้นเดียว
สี่ร้อยชัวร์สี่ร้อยชัวร์ครับสี่ร้อยสี่ร้อย
ติดหนึ่งในสามไหมครับ
ดี เอส พี สี่ร้อย
นิ่มๆเบาๆครับนิ่มๆเบาๆ
ผมผมดูน่าจะติดหนึ่งในสามครับบังนี้จะดูนะว่าคะแนนเขาจะออกเท่าไหร่
ไล่คะแนนมาให้เด้อ
<laughs>
ตัดแล้วก็ไล่เวลาให้ ต่อเลยบาวหน่อย สองร้อยห้าสิบคะแนนผ่านไป
อ่า
ยูทูบเบอร์ชื่ออะไรครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ขาวเรียบๆพื้น
ท่องเที่ยวทั่วไปนะ
ครับ
เดียว
ครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ครับกดติดตามเลยเด้อ
วันนี้เรา โอ้ยผมติดตามอยู่แล้ว
กดติดตามเลยเด้อ
ออกเท่าๆ
ครับผมผม
ครับ
จังหวัดผมยโสธร
ขาวใสๆปล่อยๆเลยครับ
ครับ บ้างไม่จี้ติดหนึ่งในสาม
นี่ทั้งใจฐานสามนี่ทั้งใจฐานสามลงทั้งใจฐานสาม
มันขึ้นชัน
พี่มัมพี่มัม
เลย
พี่หม่ำมาจุดยังพี่หม่ำ
แล้วมาแล้วมาอยู่จะมา
ไม่
เบาหน่อยหาช่องไว้
ของบั้งไฟพี่หม่ำจุดยัง
ขาวๆเลยไล่มองคุ้มนก
บอก
มาอยู่มามามา
นี่เพิ่นหาบของแปลกขายครับไข่บังไฟครับ
ขาวเป็นเศษเป็นทางครับ
บังเมื่อสักครู่ได้สามร้อยสี่สิบสองนะครับ
สามร้อย สองครับ
ถ้าดูคะแนนติดหนึ่งในสามครับ
เกินราคาก็เอาไปสองแล้วล่ะ
ติดหนึ่งในสามครับ
ได้สักได้ให้สักนั้น
สร้างสร้างยื่นอันดับสองบ่เมื่อกี้ยื่นอันดับสองไหมเนาะ คะแนนคือใครๆเพิ่นสิยื่นอันดับสองครับ มาแล้วครับของอบจยโสธร ของอบจยโสธรมาแล้วครับ กำลังเรียงเข้ามา มาแล้วครับอบจยโสธร มาแล้วครับ บั้งสุดท้ายบั้งสุดท้ายของการจุดบั้งไฟเนี่ยบั้งสุดท้ายบ่ครับ ปิดท้ายของอบจยโสธรครับ เดี๋ยวสิเบิ้งให้จบเลยครับ เขาจะจุดแล้วนะครับ
ขยับออกมานะครับขยับออกมา
ฐานสี่จะจุดบั้งบั้งรองสุดท้ายครับ
การจีพร้อมแล้ว
นะให้ดูคนตอนนี้ก็ไม่เยอะแล้วเพราะว่าแดดแดดร้อนสู้แดดไม่ไหวเหมือนกัน บางตา บางคนก็น่าจะหมดบางคนก็น่าจะพอ อะไรก็กลับบ้านประมาณนั้น ก็ตรงดีครับ
ไปลงไป สู้ไปสู้ไปสู้ไป สู้ไปสู้ไป
อันนี้ก็ตรงนะครับขึ้นสูงพอสมควร ดูอาการคนข้างล่างเลยฮะ ดูอาการคนข้างล่าง ครับ ช่างบั้งไฟอ่ะ <laughs> ช่างบั้งไฟ
ดูกันไป เบิ่งกันไป
ผลงาน
เหลืออีกตั้งสุดท้ายนะครับ ในฐานสาม
ผลงานผลงาน
อบจ ยโสธร
อันนี้ให้ดูบริเวณที่เขาจุดบั้งไฟนะครับ นี่คือฐานจุดบั้งไฟ ให้ดูเขาเอาบั้งไฟบั้งสุดท้ายขึ้น สวัสดีครับ <laughs> บั้งสุดท้าย หวานเจี๊ยบหมายถึงบั้งเมื่อกี้เหรอครับ บั้งเมื่อกี้ก็น่าจะติดหนึ่งในสามเนาะ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ แสดงว่าได้ที่สองครับ ถ้าถ้าเยอะกว่าบั้งเมื่อกี้ที่สอง <laughs> เขาอาจจะได้ที่สองประมาณนั้นนะ เนี่ยบริเวณที่จุดบั้งไฟ ดินปืนเต็มไปเลย เนาะ ดูดูเขาลุ้นบั้งไฟครับ <laughs> บั้งที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้สามหกห้านะครับ เนี่ยบั้งสุดท้ายกำลังจะขึ้นสู่ฐานนะครับ ปีปีที่แล้วก็บั้งรองสุดท้ายอ่ะมาคว้าแชมป์ อ่าดูเขาจะลุ้นคะแนนนะ บ่ทันลงเป็นวะ ปีปีกายอย่างนี้ก็บั้งรองสุดท้ายนี่แหละครับมาชัวแชมป์ <laughs> ช่างลุ้นช่างลุ้นนะ เจ้าคือมองเห็นหน้ามันอยู่หม่องใดใส่บังไฟอยู่หม่องใด
บ่ครับบ่เห็นบ่เห็นแต่ว่า
เอาบ่
เหลือพื้นเดียว
ฟังโฆษกเอาบ่
เดินตลอด
ไอ้อันนั้นเขามีกล้องกล้องส่องทางไกลนะครับที่เขาพูดอยู่นั่น บั้งไฟยังไม่ลงเลย
ต้องว่าง นี่ขึ้นไป
อ่าดูนะครับ
ผมเสร็จผมว่าตลอดครับสับเมฆสั้นๆเมฆขาวๆเป็นสั้น
สองร้อยแปดสิบแล้วสองร้อยแปดสิบแล้ว
อุ้ย
สองร้อยแปดสิบผ่านไป เมฆเป็นสั้นไล่ขวางครับ ปาดตัวลงมา
ดูนะครับ
เรียบพื้นเดียว
บั้งสุดท้ายขึ้นสู่ฐานนะครับ เป็นของอบจ
อยู่เด้อ
เขาไม่ให้ลองหมอนบั้งไฟนี่คือไงไม่รู้
จังหวะสุดท้าย เอ๊ะเอ๊ะ ตามคะแนนได้ครับสามร้อยสิบห้า
โอ้ยสามร้อยสิบห้า เจอพ่อใหญ่สินอีกแล้วครับมาลุ่นบังไฟยาของอ่ะ แล้วเสียวที่หนึ่งบังไฟบ่ได้ว่าสันนะ
ปิดท้ายรายการนะครับ
เออ
ยโสธร ปีหน้า อาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคม นะครับตอนนี้ จับจองงานได้ได้เดี๋ยวไปไว้คงนึงนะครับ
ให้ดูบรรยากาศบังสุดคนก็ยังอยู่นะครับ คนก็ยังอยู่เยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวผมจะให้ดูถึงบั้งสุดท้ายเลย เพราะใกล้หมดแล้วเหลืออีกหนึ่งบั้งของอบจ สองฐานนี่องศามันเอ็นมันนี่ซ้ำกันบ่สร้าง ซ้ำบ่ อะ ตัวตัวนี้สั้นกว่าแสดงว่าบั้งไฟตัวนี้มันก็ต้องขึ้นสั้นกว่าแม่นบ่ นั่นไง ผมผมก็สังเกตอยู่ว่าฐานสี่มันจะบั้งไฟมันขึ้นตรงกว่าฐานสาม เนี่ยมันก็ได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้เหมือนกันนะครับที่เขาเล่นเล่นกับเวลาเพราะบั้งไฟขึ้นตรงมันจะ ขึ้นได้นานกว่าถ้ามันขึ้นแล้วเป็นเกลียวหรือไปลายนอนมันก็จะไปลายนอนครับ เดี๋ยวบั้งสุดท้ายครับเดี๋ยวสิให้เบิ้งให้จบเลย คนยังว่าหนีครับ <laughs> บาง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 กว่าตอนคึมคึมหลาย ตรงนั้นลุมกันใหญ่เลยครับทำนา ให้ดูคนมาดูบั้งไฟที่ยโสธรนะครับ ให้ดูกันจุดบั้งไฟบั้งสุดท้ายนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง
คนก็เหลืออยู่
บั้งสุดท้ายแล้ว
พอพอสมควร
ปีหน้าฟ้าใหม่ไม่เจอกัน คนสุดท้ายทุกสถานกราบเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพุตาแม่นางธรณีน้อย
รอแท้ บั้งสุดท้ายครับ
ควายบกไฟของก่อยขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายสาธุ
ได้ที่หนึ่งครับบั้งสุดท้ายครับ มันลงเร็วเกินครับ
ปีหน้าฟ้าใหม่
ที่ ที่นั้นไม่ใช่อะไรหรอกครับ อย่างอื่นครับ บั้งสุดท้ายไปแล้วครับ ส่วนรอลุ้นก็ปล่อยก็ลุ้นไป
ได้รุ่นละละได้รุ่นแล้ววันนี้
กรรมการก็ไปแล้วครับ พอบั้งสุดท้ายแล้วครับ
วางหางเป็นที่เรียบร้อย ตีวงซาซาแคบๆ
รอลุ้นครับมันหมุนโค้งหน้าโค้งหลังไง
เมฆเขียวพื้นเดียวครับเหลือพื้นเดียว
อันนี้เป็นจุดตก เนี่ยบรรยากาศคนมา ดูบั้งไฟ ดนตรีก็จะเลิกแล้วนะ
หกเซนถึงลาครับ
รอฟังเวลานะครับ คนก็เริ่มกลับแล้ว
หกเซนของเราตลอดนะครับ
ต้องขอขอบคุณครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้
เดี๋ยวมีเพดานบอกพี่บอกน้องอยู่ดอกนะครับ ด้านล่างสิมีเพดานบอก
ทยอยออกแล้วครับบั้งไฟหมด
ดักใส่เบนรัวนะครับสันล่างไว้นะครับ ดักใส่เบนรัวสันล่างไว้ ดักใส่เพดานเมฆใส่ไว้ครับตอนนี้อยู่ในเมฆรัวพื้น สองร้อยห้าสิบเจ็ด
สองห้าเจ็ด
สองร้อยห้าสิบเจ็ด
สุดท้าย
รับให้ดีขอขอบคุณพี่น้องของไฟทุกค่ายทุกแนวครับพี่น้องบริษัทตลาดทุนพ่อค้าไม่ขาย ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยความปลอดภัยอยู่ดี